เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่channel ฝันกลางวันนะครับผม วันนี้เนี่ย สืบเนื่องจากมันมีคลิปหนึ่งครับคลิปที่ผมสอนโหลดสอนเล่น ROV บน Nox ใช่ไหมแล้วมันนานมาแล้วครับก็วันนี้เราจะมาอัปเดตกันก็คือเอาตามหลักจริงเนี่ยทุกคนเห็น stream ที่กำลังดูอยู่ตอนนี้หรือเปล่าครับคือเป็น stream ที่ผมเล่นผ่านคอมนะครับเล่นผ่านคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการ stream นะครับก็คือหลายคนถามเข้ามาเยอะแล้วผมก็ได้ลองหลายโปรแกรมแล้วครับก็คือโปรแกรมสำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมจริงครับคือลองมาทั้งพวก Tencent BlueStacks แล้วก็มี Nox แล้วก็มีอันอื่นอีกอะจำไม่ได้กันว่าอะไรบ้างแต่ก็หลังจากประสบการณ์ของตัวเองแล้วเนี่ยคือดีที่สุดคือโปรแกรม Nox ครับผม นะครับก็คือถามว่ามันดีที่สุดไหมก็เอาเป็นว่าผมใช้โปรแกรมเนี้ยเล่น stream ยาวมากนะครับก็สิ่งที่สำคัญของการเล่น ROV บนคอมเนี่ยก็คือเราไม่ได้เกียร์หรืออะไรนะคือโทรศัพท์บางคนอาจจะไม่ดีนะครับแล้วก็อยากจะเอามา stream อะไรอย่างเงี้ยครับมีคอมแพงๆแล้วก็อยากจะเอามา stream นะครับ ส่วน ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือบางคนอาจจะเจอว่าพี่ Nox กระตุก Nox กระตุกเนี่ยมีหลายสาเหตุนะครับก็หลักๆเลยก็คือจะมีตัวตั้งค่าก็ไปดูวิธีการตั้งค่าแล้วก็ตัวแอนตี้ไวรัสนะครับคือ Nox มันก็เป็นโปรแกรม simulator ทั่วไปครับมัน แอนตี้ไวรัสในเครื่องของใครบางคนเนี่ยมันอาจจะบล็อกมันไว้ก็ทำให้ lag ได้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือสเปคของ CPU ครับผมนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ย CPU ตอนนี้ไปไกลมากแล้วนะแล้วก็ถ้า CPU น้อยเนี่ยผมบอกเลยว่ากระตุกแน่นอนครับ lag แน่นอนนะฮะ ก็อยากจะแนะนำเลยให้ทุกคนที่แบบอยากจะโหลด Nox มาเล่นแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ lag ว่าอะไรนะครับก็ขั้นต่ำคงคิดว่าน่าจะเป็น CPU Core i5 ขึ้นไปนะครับ Core i5 ขึ้นไปแต่ถ้าจะให้แนะนำเลยเนี่ยขอให้ทุกคนน่ะถ้าจะไปประกอบคอมเนี่ยให้ศึกษาครับอย่าให้ไปเล่นค่าย AMD นะครับอย่าให้ไปเล่นค่ายแดง พี่เป็นแฟนค่ายเขียวมานานนะครับแต่ว่า เนื่องจากยุคปัจจุบันนะครับค่ายแดงนั้น สเปคของ CPU เขาเนี่ยทำมาสูงมากแล้วแล้วก็ดีกว่าค่ายเขียวนะครับแรงกว่าแล้วก็ราคาไม่แรงมากด้วยครับราคาถูกกว่า ก็คือตัวที่พี่ใช้อยู่คือ Ryzen 7 Gen 3 นะครับ 3700X นะครับก็เป็นตัว <coughs> ล่าสุดของเขาแหละแต่ตัวนี้น่าจะเป็น 3800X แล้วมั้งน่าจะมีขึ้นไปอีกแล้วนะครับ ก็เล่นได้ลื่นมากไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับก็ถ้าจะแนะนำ CPU เนี่ยก็จะเป็นแนะนำพวกของค่ายแดงไปแล้วกันให้ไปศึกษาดีราคาไม่แพงครับน่าจะเป็นRyzen 5 Ryzen 5ก็ราคาไม่แพงนะราคาแค่แบบถูกกว่าการ์ดจออีกปัจจุบันเนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับคือฝอยเข็บมานานแล้ว ก็ขั้นตอนแรกนะครับที่จะมา เริ่มการดาวน์โหลดกันเนาะอันดับแรกเลยคือจะต้องไปที่Google นะครับ ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Nox นะครับผม ก็ไปที่เว็บแรกเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็น Nox นี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่น 6.600 แล้วนะครับ อัปเดตเมื่อ นี่วันที่ 3 นี่เองนะครับ 2020 นะครับ ก็เขาก็จะบอกว่ามันเป็นโปรแกรม simulator นู่นนี่นั่นดีมากเล่นได้หมดทุกอย่างอันนี้ก็จริงนะ ผมบอกเลยว่าก็จริงนะ คือแล้วมันไม่ยุ่งยากครับ ก็ทุกคนก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับผม ก็โหลดไปที่ไหนก็ดาวน์โหลดไปนะครับ ก็ระหว่างรอดาวน์โหลดนะ ก็มาอ่านกันดู มันก็เล่น Ragnarok ได้เล่นอะไรได้ เล่นได้หมดทุกที่โทรศัพท์เล่นได้ครับ เอางี้ดีกว่า โอเค ทีนี้ทุกคนดาวน์โหลดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ก็พอเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราจะได้เป็นหน้าตาเจ้าตัวนี้มานะครับ ทุกคนเห็นไหม นี่คือ Nox ตัวนี้นะ Nox เวอร์ชัน6.60 นะครับ แล้วก็ทำการ คลิกขวาครับผม คลิกขวามาแล้วก็กดที่ Run Admin นะครับ Run Admin แล้วก็กด Yes ไปนะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างติดตั้งตัวนี้มานะครับ ซึ่งพี่ติดตั้งไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีดูกันอีกหน่อย ก็กด install ไปนะครับ กด install ไปเลย แล้วก็มันจะขึ้นให้ตัวนี้มาตรงนี้สำคัญครับ ทุกคน อารมณ์แบบว่าคือของเขาฟรีนะครับ เขาก็จะแฝงโฆษณามาให้ด้วย ซึ่งเขาที่จะแฝงมาเนี่ยคือเป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสจีนแดงตัวหนึ่งที่ว่าหัวกับเขา ให้ทุกคนอย่าติ๊ก accept นะครับ ให้ติ๊ก reject ครับว่าเราไม่ต้องการติดตั้งนะ เราติ๊ก reject ไป แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ นี่พี่ติดตั้งใหม่ไปเลย เป็นการอัปเดตไปเลยนะครับ ทำไปพร้อมๆกับทุกคนเลย โอเค ก็เดี๋ยวนี้จะมาสอนแบบหมดเปลือกเลยนะ ก็คือทุกคนก็ ดูไปพร้อมกันครับผม นะ ก็เข้ามาแรกเราก็กดเข้า Nox มาเลย ก็รอดาวน์โหลดให้เสร็จนะครับ โอเค เข้ามาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ ถ้าคนไหนมันไม่ได้ใส่ Google Play ไว้ครับ ก็ทุกคนก็ล็อกอิน Google ไว้นะ ก็อย่างง่ายๆนี่ อันนี้คงไม่ต้องสอนนะครับว่าล็อกอิน Google ยังไงถูกต้องไหม นะครับ ก็พอเราล็อกอิน Google เสร็จปุ๊บ เราก็ดาวน์โหลดหาเกมครับ หา ROV ใช่ไหม เราก็แค่ ROV ครับ ก็ดาวน์โหลดมาเนี่ยเนาะ ตัวนี้ครับ ROV ก็กดดาวน์โหลดเข้ามา ก็วันนี้จะมาสอนแค่ ROV นะครับ คือจริงๆมันมีทุกเกมแหละที่บนไอ้นั่นมีนะครับ บน โทรศัพท์ทั่วไปมีนะครับ มันก็จะมีโฆษณานี่ Marvel Future Fight นะครับ Dragon Nest อะไรเงี้ย โอเค มาที่เดี๋ยวเราจะมาดูการตั้งค่าก่อน การตั้งค่าของผมนะ ก็คือการตั้งค่าเนี่ยไม่ได้ปรับอะไรเลยครับ ก็คือปรับ อัตโนมัติตามที่มันปรับมาให้นะครับ CPU 4 core ความทรงจำกี่กิกก็ว่าไป ให้ทุกคนไปคำนวณดูนะว่าถ้า CPU แรงพอของพี่ Ryzen 7 Gen 3 นะครับถ้าแต่พี่ของพี่ประมาณนี้พอครับ จริงๆอ่ะของพี่มันได้ CPU ถึง 8 core นะครับดันไปถึง 8 core เลยได้เลย แล้วก็แรมพี่มี 16 กิกก็สามารถดันไปได้อีก แต่ว่าเอาแค่นี้ก็เพียงพอในสำหรับการเล่น ROV บนคอมนะครับ ก็ตั้งใครสนใจก็ตั้งค่าตามนี้ได้ ถ้าอยากหน้าจอใหญ่ก็ปรับตรงนี้ได้ครับ โอเค ส่วนพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะ frame rate ก็ 60 เฟรมครับ ทั่วไป นะฮะก็พวกนี้ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งครับมีแค่นี้ตั้งค่าตามนี้หมดเลยเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ ก็ตามทองนี้ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาใน ROV กันดีกว่าครับ โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน ROV ที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือทีนี้ก็เหลือการตั้งค่าปุ่มเนาะทุกคนให้สังเกตพวกคีย์ด้านข้างนี่ครับ พวกคีย์ด้านข้างนี้เห็นไหมมันก็จะมีกดอะไรมามีเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนโทรศัพท์เลยนะครับอารมณ์เหมือนโทรศัพท์เลย ออกไปหน้าเดสก์ท็อปนู่นนี่นั่นก็ทำได้ครับ แล้วก็ตั้งค่าปุ่มจะอยู่ตรงนี้นะเป็นรูปคีย์บอร์ดครับ มันก็หมดแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการตั้งค่ากันก็ขอให้เข้าไปใน แคมป์ฝึกนะแคมป์ฝึกทดสอบฮีโร่ครับ สักตัวหนึ่ง แล้วก็ สักคนหนึ่งสักคนหนึ่งโอเค เพื่อที่จะได้มาตั้งค่ากันนะครับ ก็นี่เป็นการตั้งค่าส่วนตัวของผมนะก็คือถ้าใครอยากตั้งค่าที่แบบเหมาะกับตัวเองอ่ะ ก็เลือกปรับตั้งค่าได้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีตั้งค่ากัน โอเคลำดับแรกเลยคือ เรา มาที่ ปุ่มนี่ครับ Key Set นี่นะฮะ อันนี้คือการตั้งค่าของผมนะ ก็จะมีเครื่องมือครับ ปุ่มทิศทางนะปุ่มทิศทาง ก็เลือกทิศทางมาครับ เดี๋ยวกดให้ดูใหม่ โอเค ประมาณนี้ครับนี่คืออันใหม่เลยนะคือยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย ก็อันดับแรกครับคือมันจะมีคลิกขวาเดินด้วยนะคือถ้าคนไหนถนัดคลิกขวาเดินก็ได้นะแต่ว่าคือเราเล่นคอมอะนะพี่ก็ถนัดใช้WASD ครับแล้วเราลากมานี่นะลากมาปุ่มตรงนี้เห็นไหมปุ่มเดินของ ROV จะอยู่ทางด้านซ้ายครับแล้วก็ขยายให้เต็มช่องของเขา แล้วก็เราก็จะเดินได้กดบันทึกครับผม นี่เราก็จะเดินได้ละ โอเคต่อมา ครับผมก็เป็นการ อัพเลเวลทุกคนเห็นไหม คืออัพเลเวลของพี่เนี่ยพี่จะใช้1 2 3นะครับ ก็ทุกคนให้ทุกคนเนี่ยคลิกซ้าย1ทีหนึ่งเลยนะคลิกซ้ายทีหนึ่งครับแล้วพิมพ์เลข1ต้องไหมก็คือจะเอา1อยู่ตรงไหนก็ได้1 1ของผมนี่คือ1ที่อยู่QWRE นะครับ แล้วก็2แล้วก็เลือกให้ตรง แล้วก็3ทีนี้กดเก็บบันทึกครับทีนี้เราก็สามารถอัพได้นะ1 2 3เห็นไหมกด3ก็อัพกด1ก็อัพ กด2ก็อัพเห็นไหมกดเดินได้แล้วตอนนี้ทีนี้ก็มาเหลือปุ่มการโจมตีใช่ไหม โจมตีของผมเนี่ย ผมจะใช้เป็น space bar นะครับ space bar ตีป้อมเนี่ยใช้เป็นตัว R แล้วก็ตี creep เนี่ยใช้เป็นตัว C ตามที่ถนัดนะแล้วก็กดกลับบ้านเนี่ย recall เนี่ยใช้เป็นตัว B ครับ แล้วก็ heal เนี่ยใช้เมาส์คลิกเอาเอง นะครับ แล้วก็มา ปุ่มพวก punish พวก skill challenger เนี่ยใช้กด F นะครับ เพื่อที่จะง่าย ส่วน skill 3 skill หลักเนี่ยผมใช้เหมือน Overwatch นะ แต่ก่อนเล่น Overwatch ครับ ก็จะ skill แรกก็เป็น E skill 2คือ Shift skill 3คือ Q ครับ ถ้าคนไหนถนัด เหมือนกับ Dota ทั่วไปเนี่ยก็ได้นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีปุ่มซื้อของ ปุ่มซื้อของเนี่ยจะใช้ ปุ่มของเมาส์ macro อีกปุ่มหนึ่ง ข้างล่าง จะใช้ในการคลิกคลิก ปุ่ม macro ตัวหนึ่งข้างล่าง กดเก็บบันทึกครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเช็คว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ก็ซื้อได้นะ กดปุ่มข้างล่างเพื่อซื้อของใช่
Death,
ไหม
you never see it coming.
skill กด E ใช้ skill นะครับ กด Shift ใช้ skill เราก็สามารถใช้เมาส์เลื่อนควบคุมได้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะควบคุมไม่ได้เลยครับ
I'm ready for you.
เห็นไหม เดี๋ยวเพิ่มตังค์แป๊บนึง ก็ punish กด F ครับ เห็นไหม F มันก็เราก็จะลงหัวไป F กด B กลับบ้านครับ กด B กลับบ้านได้ ทีนี้ก็จะมี item บาง item หนึ่งที่เช่น item สนับสนุนเนาะ พวก roam ใช้ ผมก็จะเอามาตั้งค่าเป็น ปุ่ม macro อีกปุ่มหนึ่งข้างบนของเมาส์เหมือนกัน ก็คือเมาส์ผมเลยมี 2 4 เมาส์มี 4 ปุ่มครับ ก็คือสามารถปรับได้ปุ่ม forward ปุ่ม back อะไรเงี้ยของเมาส์ ทำได้หมดเลย ก็ save บันทึกไว้แล้วทีนี้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นนะ เห็นเลยว่าแบบเอ้ยมัน พิ้วเลยนะ คือเดินพิ้วเลยนะ แล้วทีนี้
I'm a natural.
ความเหลื่อมล้ำที่ทุกคนยังเห็นอยู่ก็คือเราจะมีเห็นปุ่ม 1 2 3 โชว์ไว้อยู่ใช่ไหมครับ เราไม่อยากให้ คนดูเห็นหรือว่าเราเนี่ยเห็นเกะกะลูกตาถ้าจำได้แล้วในการชำนาญแล้ว แล้วก็มาปรับค่าแสงตรงนี้ครับ ปรับ0เลยนะ มันก็จะหายไปครับผม แค่นี้เลย มันก็จะหายไป
My blade.
ประมาณ นี้กด spacebar ตีครับ
I am the blade.
ทำนองนี้ครับผม นี่คือการเล่นบนโปรแกรม Nox นะครับ
It's over.
ก็คลิปนี้เนี่ยถ้าทุกคนชอบใจเนี่ยก็รบกวนจิ้มไลค์จิ้ม
Time to go.
sub ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมาบอกเทคนิคดีๆในครั้งต่อๆไปสำหรับเกมอื่นๆด้วยนะครับ ว่าจะเล่นเกมอะไรได้บ้างบนโปรแกรม Nox นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมดีๆสักเกมหนึ่งนะครับ
I am a shadow.
โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม ยังไงทุกคนก็อย่าลืม นอนกลางวันนะครับผม ฝันกลางวันครับ